สวัสดีค่ะทุกๆคน นะคะ วันนี้ก็ จะมาลงให้อีกแล้วนะคะ เรามาดูสถิติของเมื่อวานนะคะ ฮานอยกับลาวนะคะทุกนอยแล้วก็ลาว นะคะของวันที่สิบเอ็ด เมื่อวานนะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะที่ให้ไปก็สามแล้วก็ห้าแล้วก็สี่ โอ้สามหลอกตาสามไม่มานะคะ แล้วก็นะคะก็มาดูผลกันเฉพาะกิจนะคะออกหนึ่งแปดห้าสองหกนะคะก็เข้า เอ่อเด้งไป นะทั้งบนทั้งล่าง พิเศษนะคะออกสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปด ก็เข้าบน ปกตินะคะห้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์อันนี้โอ้โหเดซมอลเล่เลย นะก็ วี ไอ พี ออก หนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่ง ก็เข้าบนนะคะแล้วตายค่ะ สองหนึ่งศูนย์สองสองโอ้ผิดพลาดเยอะมากเลยไม่ปลื้มเลยค่ะเมื่อวาน นะคะ ก็ ไม่พูดร่ำทำเพลงกันมากกลัวจะสายนะคะก็ เรามาดู เลขที่อาจารย์จะให้วันนี้นะคะ อ่าค่ะ นะคะแนวทางของวันนี้นะคะแนวทางก็ ฮานอยนะคะฮานอยวันที่สิบสองนะคะ เลขเด่นประจำวันที่อาจารย์จะให้ก็คือสี่ แล้วก็สองแล้วก็แปด ให้ระวังห้าเอาไว้นะคะอ่าเนาะ นะคะก็ฝากเพจบ้านเศรษฐีอาจารย์เมย์ ยู เค ด้วยนะคะอ่าอันนี้เลขที่ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อย่างงมงายกันมากนะคะก็ชนกับท่านอาจารย์ท่านไหน ก็ เอาตัวของอาจารย์ไปประกอบก็ได้นะคะอันนี้ เราไม่ได้ว่ากันเนาะอ่ะเราลงแนวทางให้ฟรีนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะคะก็ ฝาก อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจารย์เปิดกลุ่มแล้วถ้าใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม ทักแอดมินนะคะฝาก คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะใต้คลิปนะคะทุกครั้งนะคะอยากเข้ากลุ่มนะคะก็จะได้รับแนวทางแบบนี้เข้ากลุ่มฟรีนะคะไม่มีค่าสมัคร นะคะก็เพียงแค่ใช้ลิงก์ของทางกลุ่มเท่านั้น ลิงก์ของทางกลุ่มก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองนะคะก็ คุณสามารถที่จะแอดมินเอ add ไลน์นะคะ add ไลน์ไปหาแอดมินนะคะแอดมินชื่อชื่อแอดแอมนะคะแอดโอนะคะสองคนนี้หรือจะเข้าไปทางเอทางเพจบ้านเศรษฐีอาจารย์เมย์ ยู เค ก็ได้นะคะก็แอดมินเขาจะตอบเขาจะรอท่านอยู่นะคะก็ จะดึงท่านเข้ากลุ่มนะคะก็อันนี้เราฝากกันไว้เนาะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้เลขที่อาจารย์ให้เข้าทุกนอยนะคะ ก็อย่าให้พลาดเลยนะคะ เวลาพลาดเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ปลื้มนะคะ ก็ ไม่อยากให้ทุกคน เนาะบางทีเราก็คิดนะว่า ท่านที่เห็นเลขเราเดินดีนะคะ ก็เอาเลขของเราไปซื้อนะคะ ก็เราไม่อยากจะให้ ท่าน ทุกท่านนะคะ ก็เสียใจตรงตรงจุดนี้นะคะ ก็ขอให้วันนี้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ขอฝากแนวทางไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์เยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ